สังโฆ สังฆังนามามิกราบ
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณัง
สรณังคัจฉามิ
ตาติ
ให้นักเรียนเกิดการพัฒนาตนเองในทางที่สร้างสรรค์ มีภาวะผู้นำ คิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น จนนำไปสู่การพัฒนาตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติอย่างยั่งยืน ในการ
จากภาพที่ปรากฏเมื่อกี้ที่ผ่านมา ถ้าลูกๆ ลูกคนเล็กทุกคนได้สังเกตเห็น เห็นภาพที่พี่เขาซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน พี่ทั้งหมด สามพัน คน นิ่งเงียบ ด้วยความอดทน ด้วยความมีระเบียบวินัย ด้วยจิตสำนึกที่ดีงาม เป็นด้วยจิตสำนึกของแต่ละคนเอง จิตสำนึกจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อทุกคนได้ตระหนักรู้แล้วว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี และเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร
และเราจะไม่ตาย นะและเราจะไม่ตายไปจากคุณงามความดีครับวันนี้ก็ได้พบกับพวกเรานะครับนะหรือว่าพบปะกับพวกเรานะครับนะนิดๆหน่อยๆนะครับก่อน
บุญเนี่ย น่ารักนะครับไปไหนเนี่ยพวกเราก็ไปกับท่านนี่ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้แซวกันเล่นครับแซวกันเล่น
ไม่มีจันทร์ดวงตะวันก็เงียบเหงา ไม่มีดาวท้องฟ้าไร้ราศี ไม่มีเมฆฝนลมคลื่นคลื่นไม่มี ไม่มีดินทุกชีวีมีไหนกัน ไม่มีคนไม่มีใครให้โลกรู้ ไม่มีครูไม่มีใครสร้างสรรค์ ไม่มีแม่ไม่มีใครให้ชีวัน ไม่มีคณะวิทยากรใครในกันจะรู้ดี อาจารย์นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะ แล้วเรียกโซชิบ้าทั้งโรงเรียนเลยนะ พอสอนโรงเรียน
ที่หนึ่งเกิดขึ้นในโลกของเรา สร้างความสุขให้กับคนอีกนับพันนับหมื่นนับแสนนับล้านคนเห็นไหมเพียงคนดีคนเดียวนะครับเกิดขึ้นเห็นไหม
อืมครับ สัญญาเจ็ด ดีมากครับ
อ่าขอบคุณพวกเรายังคิดถึงกันไหมครับ พวกเรายัง
กราบคารวะ
ครูที่โหดร้ายสั่งงานสั่งงานมาเยอะ ไม่สนไม่สนใจนักเรียน ไม่สนใจ นักเรียนที่ครูสอนไม่ผ่าน
คุณธรรม
แต่
ไม่เป็นไรครับ
ให้รักแท
อันนั้นเรื่องนั้นพระอาจารย์ไม่นั่นนะครับ
้
ตอนนี้
ดูนี่ครับ
ก้าวเดินจำเริญก้าวไกล พระคุณครู จดจำไว้มัน ชั่วชีวันไม่ลืมเลือนจดจำไว้ พระคุณครู สถิตกลางใจ สิทธิเธอทูลไว้พร้อมทดแทน พระคุณครู วันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ่ยเพื่อนรักเพื่อนเอ่ยเพื่อนตายอีกนาน
ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิภาหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิภองสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิปันโน ภะคะวะโต มีพา ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาใส ใบ แก่ แผ่เนื้อเสียง
ในนามของงานส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงราย ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ พระราชพิสารมุนี รองอธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตล้านนา วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เมตตาอนุเคราะห์พระวิทยากร คณะวิทยากร ในการอบรมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงราย ขอขอบพระคุณ ท่านนายกวันชัยจงสุธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย ท่านผู้อำนวยการอนุรักษ์บุตรสาร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล หก นครเชียงราย คณะผู้บริหาร คณะครูที่เคารพทุกท่าน ที่ทำให้โครงการอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เหมือนกับปณิธานของโรงเรียนเทศบาล หก นครเชียงราย ที่กล่าวไว้ว่า โรงเรียนเทศบาล หก นครเชียงราย เป็นแหล่งผลิตต้นกล้าคนดีสู่สังคม
ในนามตัวแทนครูกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และคณะครูใส่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จากการที่พระอาจารย์ได้มีโอกาส ให้ความรู้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั้น ก็พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมพระพุทธศาสนา และสามารถนำหลักธรรมต่างๆเหล่านั้นไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเรียนสามารถนำความรู้และหลักธรรมเหล่านั้นไปประพฤติปฏิบัติตามหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมาย